เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้อัดคลิปเรื่องการทำทุเรียนนานแล้วนะครับ นานมากแล้ว ที่ผมไม่ได้อัพคลิป เริ่มต้นเดิมทีนี่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับปลูกทุเรียนผมไม่คิดว่า ตัวผมเองจะมาไกลขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ แล้วในเมนความคิดของผมนะก็คือ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ตามเรื่องตามราวของผมเพราะว่า ในใจของผมเนี่ยผมคิดว่า ทุกคนก็เกิดมาพร้อมสมองของตัวเอง ผมไม่คิดว่าจะมีใคร ทำตามผมอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกผมก็ โดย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 จริงๆแล้วนะในจิตใจผมผมก็คิดว่า ทุกคนก็ฟังผ่านฟังไปเรื่อยฟังไป อะไรดีก็ทำอะไรไม่ดีก็เออก็ ก็แล้วไป ก็ผมคิดว่านั่นแหละคิดว่าทุกคนอ่ะก็มีสมองเป็นของตัวเอง ผมไม่คิดว่า จะเอ่อเรื่องมันจะ กลายเป็นผมชักนำชักจูง ในเรื่องการปลูกทุเรียน กลายเป็นผมไม่มีความรู้อะไรก็มา แนะนำทำคลิป มันก็ไม่ได้แปลกมันก็ไม่ได้ผิด กฎชุมชนอะไร ผมแปลกใจซะอีกที่แบบ ถ้ามีใครพูดอะไรเราต้องเชื่อเหรอเราต้องทำตามทุกอย่างเหรอผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีผมอาจจะอยู่กับ สังคมอีกแบบหนึ่งมามากเกินไป ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรม ต่างๆอย่างถ่องแท้เนาะ เอาคลิปนี้นี่ผมจะเล่า สาเหตุเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง แล้วผมอยากขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆนะ ตอนนี้ช่องมันโตเร็วมากนะโตเร็ว เร็วมากอะเร็วจนผมตกใจ คนก็มีมากมากมากมายหลากหลายมากขึ้นนะครับ ใจความผมตั้งแต่คลิปแรกๆที่ผมทำเลยนะผมก็พยายาม ควายตู้นะควายตู้ทำสวนทุเรียนนะก็ หมุนๆไปดุดๆไป ทำยังไงก็ได้ให้มันรอดทำยังไงก็ได้ให้มันโตนะก็ไม่ได้คิดว่าจะมันต้องมีหลัก วิชาการอะไรเยอะแยะไม่คิดว่าต้องไปเรียนไปอบรมมากมาย มีหนังสือมีจดหมายมา ให้ผมไปร่วม สัมมนาโน่นนั่นนี่เป็นประจำผมก็ยังไม่ไปเลย ไม่ใช่ว่าผมว่าคิดว่าตัวเองเก่งมากมายแล้วผมไม่อยากรู้อะไรจากใครนะ คือคือผมไม่ได้อยากรู้ว่า ทุเรียนใบแบบนี้มันขาดอะไร ใบแบบนี้มันขาดธาตุอะไร ต้องเติมอะไร ผมคือผมไม่ได้อยากรู้อะ ผมรู้อยู่แล้วว่าทุเรียนที่มันโทรมนะไม่ว่าจะออกในรูปของเชื้อราแอตแทกโนส หรือว่าอะไรต่างๆฟิวซาเรียมลิเธียมพิเทียม ต่างๆนานานะผมผมรู้อยู่แล้วว่า อาการต่างๆที่เพื่อนถามนะอาจารย์ทุเรียนแบบนี้เป็นอะไรทุเรียนแบบนี้เป็นอะไร จริงๆมันก็เป็นในสิ่งที่หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกัน เป็นติดเชื้อราบ้างติดโน่นนั่นนี่บ้างราก็มีหลายประเภทหกเจ็ดพัน สายพันธุ์อ่ะ มันก็มีหลายประเภทเออ แต่ผมไม่ได้อยากรู้ไงผมรู้อยู่แล้วว่า ทุเรียนที่มันโทรมทุเรียนที่มันออกอาการโน่นนั่นนี่ต่างๆนานานะ เกิดจากทุเรียนของเรามันไม่แข็งแรงมากพอนะ ผมไม่ได้อยากแก้ปัญหาผมไม่ได้อยากรักษาเชื้อรา คุณรักษาเชื้อราตัวนี้หายมันก็เป็นตัวอื่น เพราะสาเหตุจริงๆก็คือมันไม่แข็งแรง ต้นทุเรียนเราไม่ได้แข็งแรงตั้งแต่ต้น ผมไม่ได้อยากรักษาที่ปลายเหตุผมไม่ได้อยากดูใบแบบนี้แล้วหายาอะไรมาฉีด ใบแบบนี้เป็นโรคอะไรรักษายังไงก็คือผมหลีกเลี่ยงที่จะพูดเป็นประจำผมรู้อยู่แล้วทุเรียนที่ไม่แข็งแรงนะมันเป็นสารพัดโรคแหละเป็นสารพัดอาการเนี่ยอยู่ดีๆใบร่วงก็มี อยู่ดีๆใบเหลืองก็มี อยู่ดียอดเขียวยอดแห้งก็มี เป็นได้ทุกอย่างที่มันที่มัน สามารถจะเป็นได้อะ สาเหตุจริงมันก็คือมันไม่แข็งแรงผมก็แค่อยากปลูกให้มันแข็งแรง อยากปลูกให้มันแข็งแรงผมไม่ได้อยากปลูกให้ เอายามาฉีดตามอาการ ผมไม่ได้อยากเป็นหมอที่รักษาตามอาการไง ผมอยากเป็น ให้ต้นทุเรียนผม ได้ออกผจญภัยได้ออก เที่ยวเล่นเอาได้ออกได้แข็งแรงอ่ะไม่ได้ต้องไปควบคุมอะไรมากมาย ปุ๋ยอินทรีย์มีประโยชน์มากจริงๆนะผมพูดจริงๆถึงใครจะว่ามันฉีดแล้วมันเข้าทางตรงนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่แต่ว่ามีทุกอย่างในนั้นแหละใส่ไว้เป็นประจำกลัวมันจะออกฤทธิ์ก็เดือนสองเดือนนู่นแหละครับกว่ามันจะเริ่มกินได้เห็นช้าหน่อยแต่เราใส่ประจำเดี๋ยวมันก็วนๆลูปมาอย่างนั้นแหละ นั่นแหละใจความสำคัญของผมก็คือผมไม่ได้อยาก เอาหลักวิชาการอะไรมาจับมากมายต้องมาพูดอะไรมากมาย คนปลูกไว้กินเองก็เยอะแยะคนไม่ได้มีเวลาจะมาศึกษาอะไรก็เยอะแยะ ทำไมปลูกกินเองไม่ได้เหรอทุเรียน อยากปลูกไม่ได้เหรอต้องไปเรียนเหรอถึงจะปลูกทุเรียน ต้องมีความรู้เหรอต้องไปอบรมกับคุณเหรอ ถึงจะเริ่มทำคลิปได้มันไม่ได้ผิดกฎชุมชนนะสิ่งที่ผมทำ มาตำหนิอะไรผมขนาดมากมายขนาดนั้นผม เยอะทุกวันนี้มันเยอะช่องมันโตขึ้นมากเอาตรงนี้สรุปใจความสำคัญแล้วกัน ก็มีเพื่อนๆยังถามเข้ามาประจำเรื่อง การรักษาการอะไรเกี่ยวกับทุเรียนนะผมก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เยอะผมก็ลังเลใจอยู่ ตอนนี้ตัวผมเองไม่จำเป็นต้องใช้เงินจาก YouTube แล้ว ผมมี แหล่งเงิน ที่จะทำทุเรียนผมจนขายได้ จนขายจนทุกสิ่งทุกอย่างผมมี ทุนหมดแล้วผมไม่จำเป็นต้อง อาศัย YouTube อีกต่อไป แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังต้องการพูดคุยยังต้องการเพื่อน ยังต้องการคำแนะนำเล็กๆน้อยๆสมองอันน้อยนิดมดปวกหนอนจากเหมือนผมเนี่ยเออ สมองอันน้อยนิดของผมเนี่ยถ้าแนะนำได้ ผมก็จะพูดในมุมมองของผมแต่ผมไม่พูดหลักการนะ ผมพูด เหมือนเดิมนะว่าผมไม่พูดหลักการผมไม่พูดหลักวิชาการอะไรมากมายนะ ผมไม่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ ผมจะอยู่ผมจะทำต่อถ้าเพื่อนๆต้องการ แม้แต่คนที่เกลียดผมคอมเมนต์ในเชิงลบของผม ด่าผมเป็นประจำพูดในคลิปนี้เลย คอมเมนต์ลงมาในคลิปนี้เลยเอาชัดๆดีว่ามันผิดอะไรผมผิดอะไร ผิดกฎชุมชนอะไรความรู้อันน้อยนิด แล้วยังไง จะมีแต่ด็อกเตอร์หรือที่ทำคลิปทุเรียนได้ มีแต่ด็อกเตอร์หรือต้องปลูกทุเรียนได้ ก็แค่พืชไหม แล้วคนที่ปลูกแล้วตายเนี่ย ปลูกแล้วตายปลูกแล้วไม่รอดเนี่ยเออจะไปวุ่นวายอะไรกับเขานักหนาตัวเองปลูก แล้วตายก็เรื่องของคุณสิผมปลูกแล้วรอดมันเรื่องของผม ปลูกแล้วก็บ่นอยู่นั่นแหละบ่นไปทุกเรื่อง เขาแนะนำโน่นนั่นนี่ก็ไม่เคยทำก็ทำแต่วิธีเดิมๆมันก็ตายเดิมๆมาเลยทุกกลุ่มทุกคน เอาลงในคอมเมนต์นี่เลยผมอยากอ่านผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ ผมอยากรู้ว่ามีเพื่อนที่ยังอยากจะไปด้วยกันอีกเยอะแค่ไหน แล้วผมอยากรู้ว่าคนที่ คัดค้านหรือด่าผมเยอะแค่ไหน กด dislike ได้เลยสำหรับคนที่ ไม่เห็นด้วยกับแนวทางกับวิธี ไม่อยากให้ผมทำคลิปต่อกด dislike ได้เลย ใครที่อยากให้ทำผมทำคลิปต่อกดไลค์ได้เลย แล้วคอมเมนต์ลงมาเลย เอาเหตุผลหลักการทุกสิ่งทุกอย่าง ของคุณออกมา หลังจากนี้ผมจะกลับมาพิจารณาอีกทีหนึ่งผมจะทำ หรือไม่ทำใจจริงอ่ะผมก็อยากพาเพื่อนนะ ที่ เริ่มต้นมาด้วยกันเริ่มต้นมาได้ดีกับหลายๆคนเนาะ ก็อยากให้ ประสบความสำเร็จอยากได้กิน ทุเรียนฝีมือตัวเอง เนาะสักครั้งหนึ่ง จะได้เห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไร มันไม่ได้มีอะไรยากมากมายอะไรนะ ตัวเราเองนี่แหละทำให้มันยาก ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ